ให้ อาหารช้างนะครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
พระหูครูประกรรม
พระหูคุปกรรม
พระหมอเท่าหมอหลวง
พระหมอเท่าหมอหลวง
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
ลูกหลานมาทำบุญกับพญาทัพทันแล้ว
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
สิ่งใดที่ไม่ดี
สิ่งใดที่ไม่ดี
ให้พญาทัพทัน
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 ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เราสิ่งชั่วร้าย
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ไปทิ้งในป่าในดง
ทิ้งในป่าในดง
ทิ้งในป่าในดง
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืน
ขอให้ลูกอายุมั่นขวัญยืน
ให้อยู่ดีมีสุขทั้งครอบครัว
ที่มีสุขทั้งครอบครัว
ครอบครัว
สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
อย่าเป่าเป่าหลายพอไงเขาให้กินอยู่ดอกป้อนเลย
ก่อนเลยนะ
ครับ
ให้ทั้งอันเลยค่ะแต่
รับ
อุ๊ยอ้าว
นี่
พลาดแล้ว
เก็บ
เดี๋ยวเขาเก็บเองค่ะ
โอเค
อ่ะ
โอเคยังได้อยู่
อันนี้เอาใหม่ค่ะ
แก้ตัวแก้ตัว
แก้ตัว
ลุง
โอเค
เออจากเป็นสันบ่มีเหี่ยว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้าเช็ดมือนะ
ไม่เป็นไรครับได้อยู่
เพราะว่าจะได้ อ่ะคุณเป้ให้ทั้งคู่ลูก
ให้ทั้งหวีแล้วนะฮะ
เขากินได้ทั้งหวีเลย
นี่มันกินได้ทั้งนี้แหละ
กินได้ทั้งวันด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ยทั้งวันเลยเนาะทำมีของกิน
นอกจากทั้งหวี
ลูกเดียว
<laughs>
ที่ ที่มือ
ครับ สวัสดีครับคุณลุงโอ้ตานี่ดูลักษณะช้างเผือกยังไงครับสอนหน่อยสิ
คุณลุงอธิบายช้างเผือก มีอ่าหู
หูเป็นยังไงครับ
อ่าคุณลุง
อันนี้ได้หมดไม่ได้แต่ตากับกับอัณฑะ
อ๋อ
เล็บขาวได้นะ
อะ เล็บขาว
เล็บขาวเพดานขาวเพดานปากนะ
มีอะไรอีก เพดาน อ๋อ
ข้างในนู่นนะไม่ใช่ไปดูข้างนอกนะ
อ๋อ
เขาดูหมด
เพดานขาวแล้วหูอ่ะ
หูก็ได้
เป็นยังไงอันนี้หู
หูแบบนี้แหละ
หูเผือกค่ะ
หูเผือก
อืม
และ
ตา
ตานี่แหละตาดำ
อ๋อต้องตาขาว
ไม่ได้
แล้วแล้วข้างหน้าที่เป็นสีซีดๆนี่คือ
เป็น เขาเขาเป็นเอง
อันนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวกับช้างเผือกไม่เกี่ยว
เขาออกเปลือกเอง
อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าสีซีดๆนี่คือออกเผือก
ถ้าตาขาวจะได้กับกับอัณฑะใช่ไหมคะ
ครับ
มันทับเป็นยังไงครับ
อันตะก็ขาวด่างขาวจะ
อ๋อต้องด่างขาว
แต่
เคยเคยเคยไปดูพระเสวตไหม อ๋อ แล้วก็อยู่นู้นทำไมไม่เคยไปดู
อืม นี่แหละครับ มาให้กำลังใจ คุณลุงทองใบเนาะตกมันนะครับ ชีตาเพิ่นเป็นมั่นออกมาครับ
แล้วตาที่ตาบอกเอาไป
ตามันธรรมดา
อื
ทำอะไรได้
ม
ฮะ
ที่ตาที่ตกมาเนี่ย
โอ้เจเกจิอาจารย์นี่เขาก็อย่าให้เช็ดให้เขาแล้วก็ไปผสมกับน้ำมันที่ตกมันทำมหานิยมการค้าการขาย
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
อืม
คุณลุงมีไหมล่ะ
อืม
ที่ที่ทำแล้วบอก
อ่า
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาขอ
นี่เป็นหลอดหลอดละ
อืม
เราเท่าไหร่ห้าร้อย
ห้าร้อยหลอดละ
นี่แหละครับ คุณลุงทองใบใช่
การค้าการขายดี
ครับ
หน้าที่การงานแบบรับราชการล่ะ
หน้าที่การงานเราก็ไป
โอ
ไว้เช็ด
้
ก็เขาก็ทำด้วยกันนั่นแหละ
อ๋ออ่ะ
คุณลุงทองใบซิดมันใส่ค่อยด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโตโต้สโนแยมด้วยนะครับ
จะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาจารย์ก็พูดอย่างนั้น สี่สิบแปด
คุณลุงทองใบนะ
เขาเกิดหนึ่งห้า
บ้านตากลางครับ
ไปคลอดบางกะปินะ
อ๋อไปคลอดบางกะปิ
โอ้เป็นคนกรุงเทพเนาะนี่เนาะอุ้
คนกรุงเทพ
ย กรุงเทพเนาะเจ้าเนาะอยู่บางกะปิเนาะคอยอยู่บางประแดกใกล้กันนั่นล่ะ
ไทยได้รายได้เยอะไหม
มันก็พอได้
ค่ะ